กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเสนอ รายการรู้ทันโรคโดยกรมควบคุมโรค
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบุหรี่นั้นมีโทษต่อสุขภาพแก่ตัวผู้สูบเองและบุคคลรอบข้าง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ขึ้น ซึ่งจะช่วยลดจำนวนเยาวชนไทยที่จะติดบุหรี่ใหม่ปีละ หนึ่งแสน คนให้มีจำนวนลดลงได้ โดยสถิติพบว่าเยาวชนไทย สิบ คนที่ติดบุหรี่ เจ็ด คนจะเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิต และจากผลการวิจัยพบว่าหากประเทศไทยยังไม่มีการควบคุมการบริโภคยาสูบที่เข้มงวด จากการคาดการณ์ในอัตราและจำนวนผู้สูบบุหรี่ในปีพศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชากรวัยสูบบุหรี่จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ล้านคน กรมควบคุมโรคจึงจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกการสูบบุหรี่ รวมถึงการวางมาตรการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อป้องกันเด็กเยาวชนเป็นนักสูบหน้าใหม่ และคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่จากภัยบุหรี่มือสองอีกด้วยค่ะ